ว้าวมันหายไปจริงๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คราบดำต่างๆนะครับผม
มันยอดมาก
เป็นคราบหินปูนนะครับผมที่เกาะติดมาตามผ้านะครับผมเยอะแยะมากมายจริงๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมไปทำน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมที่เป็นคราบหินปูนติดฝังแน่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับว่าผมมีวิธีทำยังไงนะครับผมก็เคยลองมาหลายวิธีแล้วนะครับผมอย่างเช่นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมแล้วก็ยาสระผมนะครับผมรวมไปถึงน้ำส้มสายชูนะครับผมก็ยังเช็ดคราบหินปูนที่ติดฝังแน่นตรงกระจกรถยนต์ของเราไม่ออกนะครับคราบหินปูนต่างๆนะครับผมที่ติดตรงกระจกรถยนต์ของเรานะครับผมทำให้ทัศนวิสัยนะครับในการมองเห็นของเราไม่ชัดเจนนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับว่าผมมีน้ำยาตัวไหนภายในบ้านของเรานะครับผมที่จะเอามาเช็ดคราบหินปูนตรงกระจกรถยนต์ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ โอเคนี่นะครับผมคราบหินปูนต่างๆนะครับผมที่เป็นคราบน้ำฝนหรือว่าคราบน้ำล้างรถนะครับผมต่อให้เราล้างดียังไงนะครับผมคราบหินปูนเหล่านี้นะครับผมที่ตรงกระจกของเรานะครับก็จะเกิดขึ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมไม่จางหายไปนะครับเพราะว่ามันเป็นคราบที่เกิดฝังแน่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับว่าผมมีน้ำยาตัวไหนนะครับผมที่เป็นของใช้ภายในบ้านของเรานะครับ คือคราบเยอะมากๆเลยนะครับผมถึงว่าจะล้างดียังไงนะครับคราบเหล่านี้ก็ยังอยู่นะครับ พอกระจกรถของเรามันแห้งนะครับผมคราบเหล่านี้ก็ยังติดอยู่ตลอดเลยนะครับคราบหินปูนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับน้ำฝนนะครับผมแล้วก็เป็นคราบน้ำที่เราล้างรถของเรานะครับผมอย่างเช่นสารเคมีต่างๆนะครับผมที่เราใช้ล้างรถของเรานะครับพอมันแห้งแล้วนะครับผมก็จะล้างไม่ออกนะครับผมบางทีก็ล้างยังไม่สะอาดนะครับก็จะเป็นคราบหินปูนเหล่านี้ติดฝังแน่นนะครับผมถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับผมจะทำให้กระจกของเราฝ้ามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมเราไปดูน้ำยาที่เราจะเอามาใช้ในวันนี้กันนะครับผมว่าจะเป็นน้ำยาอะไรผมก็เคยลองมาหลายน้ำยาแล้วนะครับผมอย่างเช่นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมยาสระผมนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับผมก็บางทีก็จะมีเพื่อนๆบอกว่าโอ้ผมเคยทำน้ำส้มสายชูแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีหลายๆท่านนะครับผมมาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับบอกว่าน้ำส้มสายชูเช็ดแล้วก็ไม่ออกพี่ทำยังไงครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเรามาลองน้ำยาตัวนี้กันนะครับผมรับรองเช็ดออกแน่นอนนะครับผม เป็นน้ำยาอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนครับ นี่นะครับเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำนะครับผม นี่นะครับต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับผมแล้วก็ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรเนาะถ้ายังไงให้เพื่อนๆไปหาดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับสีนี้นะครับผมแล้วก็มี ผ้านะครับผมแต่ถ้ายังไงนะครับเราไปดูด้วยกันเลยนะครับว่าผมมีวิธีทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้อง สวมถุงมือนะครับผมเพราะว่าน้ำยาตัวนี้มีกรดที่แรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วิธีใช้นะครับผมห้ามให้โดนยางรถของเราแล้วก็สีรถของเรานะครับ ห้ามให้โดนยางรถนะครับแล้วก็สีรถของเรานะครับย้ำอีกนะครับ แล้วก็ให้สวมถุงมือนะครับผมนี่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมจะได้ไม่ต้องกัดผิวของเรานะครับ แต่ถ้าไงเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำยาของเรานะครับผมเราก็จะทำการ เปิดแล้วก็เทน้ำยาใส่เลยนะครับพยายามอย่าให้โดนสีรถของเรานะครับ แล้วก็อย่าให้โดนมือด้วยนะครับผมให้ใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับเราก็จะทำการเช็ดเลยนะครับผมนี่ก็คือคราบหินปูนนะครับผมที่ติดฝังแน่นอยู่ตรงกระจกรถของเรานะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับคราบหินปูนนี่นะครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ โอเคครับผมถ้ายังไงเรามาเช็ดไปด้วยกันเลยนะครับ ว้าว นี่นะครับผมก็ เป็นปัญหามาหลายปีแล้วนะครับผมประมาณ สามปีสี่ปีแล้วนะครับผมที่เป็นปัญหาคราบ หินปูนติดฝังแน่นอยู่ตรงกระจกรถยนต์ของเรานะครับ นี่นะครับข้างบนนี่ก็ติดฝังแน่นจริงๆนะครับนี่นะครับผมความเปื้อนของคราบหินปูนนะครับ ถ้าน้ำยาหมดแล้วก็เทน้ำยาเพิ่มลงไปอีกนะครับผมพยายามอย่าให้โดนสีรถของเรานะครับ นี่นะครับผมข้างบนเยอะมากเลยนะครับคราบหินปูน เช็ดให้ทั่วเลยนะครับผม ผมจะแบ่งครึ่งไปให้นะครับผมเช็ดครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆก็จะได้มองเห็นแล้วก็เปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นรถมือสองนี่ก็ อาจจะมีคราบหินปูนติดมาด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ แต่ส่วนมากหินคราบหินปูนนะครับผมจะติดตรงแถวๆนี้นะครับผมเยอะเลยนะครับนี่นะครับตรงก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับผมจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็จะมา รวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมพวกขี้ฝุ่นคราบหินปูนต่างๆที่เราไม่ได้เช็ดออกนะครับ มันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ โอ้รู้สึกว่ากระจกใสปิ๊งเลยนะครับผม ครับนี่นะครับคราบหินปูนนะครับผมเป็นดำๆนะครับผมที่มันติดมาตามผ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับผมนี่นะครับผม คราบหินปูนที่อยู่ตรงแถวๆนี้หายเกลี้ยงเลยนะครับใสปิ๊งเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าคราบหนาๆนะครับผมให้ขัดนานๆหน่อยนะครับเพื่อนๆครับถ้าคราบตรงไหนหนาๆนะครับผมที่ เราสังเกตดูแล้วสังเกตดูอีกนะครับว่าคราบน้ำ เริ่มเกาะตรงนี้บ่อยๆนะครับผมแปลว่าคราบหินปูนจะติดอยู่ตรงนี้ แบบเป็น เป็นเวิงนะครับผมคล้ายๆแบบเป็นวงกลมนะครับ ก็จะไม่ออกนะครับผมให้เราขัดนานๆนะครับผมให้เราขัดนานๆอยู่ตรงแถวๆตรงก้านที่ปัดน้ำฝนนี่นะครับผมจะเป็นคราบหินปูนเยอะมากๆนะครับ บางท่านนะครับผมที่ผมทำไปก่อนๆหน้านั้นนะครับผมเป็นน้ำส้มสายชูนะครับผม อาจจะยังไม่ออกดีนะครับ ให้ลองตัวนี้นะครับพี่วินเพื่อนครับผม คราบเหล่านี้ติดฝังแน่นมานานหลายปีนะครับผม เราไม่ต้องมาเช็ดข้างในนะครับผมจะโดนฟิล์มนะครับให้เช็ดข้างนอกนะครับ ว้าว นี่นะครับคราบคราบนี่ก็หายเกลี้ยงไปเลยนะครับผม ลองดูนะครับเพื่อนๆครับผมน้ำยาตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคราบดำต่างๆนะครับผมเป็นคราบหินปูนนะครับผมที่เกาะติดมาตามผ้านะครับผมเยอะแยะมากมายจริงๆครับ ตรงไหนที่มีคราบฝังแน่นเราก็เช็ดนานๆหน่อยนะครับผม โอเคครับเป็นไงครับผมเราได้กระจกใหม่ใสปิ้งเลยนะครับผมนี่นะครับกระจกของเรากลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมปราศจากคราบหินปูนที่ติดฝังแน่นมานานหลายปีนะครับพี่วินเพื่อนครับผม ไม่ได้โม้นะครับ
เป็นไงบ้างครับผม
หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีฤดูนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับผมถ้ายังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าขับรถจนกระชั้นชิดจนเกินไปนะครับผมจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ